สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องแด่เธอที่รักนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มจางอี้ซานที่มารับบทสวีเทียนประกบคู่กับนางเอกสาวหลี่ชิ่นที่มารับบทสือเตียนเตียน บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่เชื่อว่าโลกคู่ขนานมีอยู่จริงและยังเจอคนที่หน้าเหมือนตนเองอีก เป็นเรื่องราวของสวีเทียนพระเอกของเรื่องที่อาศัยอยู่ที่หางโจวแต่แล้ววันหนึ่งในตอนที่เขาเก็บของอยู่ในร้านของแม่เขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่เดินมาหลบฝนแถวหน้าร้านแต่ชายคนนั้นกลับมีใบหน้าเหมือนเขาราวกับว่าเป็นคนคนเดียวกัน เขาจึงตามคนคนนั้นไป แต่พอฟ้าสางฝนหยุดตกกลับหาชายคนนั้นไม่เจอแล้ว ความจริงแล้วชายคนนั้นคือโจถงที่อยู่ที่ปักกิ่งเขามีหน้าตาเหมือนพระเอกมาก ในเรื่องเล่าว่าแม่ของโจถงต้องการให้เขาแต่งงานเลยนัดบอดสาวให้เขาชื่อเสี่ยวเหยา ส่วนสวีเทียนก็จำได้ว่าเคยนัดบอดกับสือเตียนเตียนนางเอกของเรื่องที่ทำงานอยู่ศูนย์ข้อมูลจราจร เขาจึงขอนัดเจอกับนางเอกอีกครั้งเพราะต้องการให้นางเอกช่วยตามหาชายที่หน้าตาเหมือนเขา สุดท้ายเธอก็ตกลงจะช่วยเขาตามหาชายคนนั้น เป็นแนวโรแมนติก drama ที่ดูแล้วแฝงความแฟนตาซีหน่อยๆ สามารถรับชมได้ทาง WeTV ค่ะ